สวัสดีครับทุกท่านครับ และในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของเทคนิคในการสปอนเซอร์นะครับหรือเทคนิคในการ STP โดยใช้เล่ม iPERT นั่นเอง ซึ่งเล่ม iPERT เนี่ยทุกท่านจะได้รับอยู่แล้วนะครับ เมื่อทุกท่านนะครับเปิด iBox ขึ้นมานะครับก็จะมี iPERT อยู่ทุกท่านนะครับ ทีนี้นะครับในการสปอนเซอร์จริงแล้วเนี่ยจะมีสิ่งที่เราควรจะต้องคำนึงอยู่นะครับไม่กี่อย่างเองนะครับสิ่งแรกนะครับที่เราควรจะต้องคำนึงถึงก็คือในเรื่องของการใช้เวลานะครับเพราะว่าในการ STP แต่ละครั้งนะครับไม่ควรที่จะใช้เวลานะครับเกิน 30 นาทีหรือเกิน 45 นาทีนะครับ เพราะว่าถ้าเกินกว่านี้เนี่ยการสปอนเซอร์มันอาจจะยาวเกินไป นะครับ สิ่งที่ต้องคำนึงในสิ่งที่ 2 ก็คือให้เราพึงระลึกเสมอครับว่า เราจะพูดในสิ่งที่เขาอยากจะฟังเท่านั้นนะครับเราไม่จำเป็นต้องพูดในสิ่งที่เราอยากจะพูดทั้งหมด นะครับ แล้วทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าแล้วเราจะควรจะพูดสิ่งไหนดีสิ่งไหนเขาอยากฟังหรือสิ่งไหนเขาไม่อยากฟังเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะตรงนี้นะครับเพื่อนๆต้องใช้ประสบการณ์ในการออกไปทำการ STP บ่อยๆจนเกิดความชำนาญนะครับเพราะในการ STP แต่ละครั้งนะครับท่านก็จะพบเจอผู้คนในแต่ละแบบที่แตกต่างกันไปนะครับซึ่งตรงนี้แหละครับจะพัฒนาทักษะ skill ของเราในการวิเคราะห์คนเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นจะทำให้เรานะครับเมื่อเราไปเจอเคสถัดไปถัดไปเนี่ยเราจะรู้ได้ง่ายมากๆเลยว่าอ๋อสำหรับเคสนี้นะครับเราควรจะพูดแค่เรื่องนี้ก็พอแล้ว นะครับหรือควรพูดแค่เรื่องนี้ก็พอแล้วเรื่องนี้ข้ามได้เลยพูดจุดนี้ให้โดนเขาจุดนี้ไม่โดนเขาไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้นะครับโอเคแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งครับที่ต้องพึงระลึกอยู่ตลอดเวลานะครับก็ให้เราเองนะครับหมั่นสังเกตสีหน้าและแววตาของเขาเป็นระยะระยะ เพื่อที่จะสังเกตนะครับว่าสิ่งที่เรากำลังพูดอยู่นั้นเนี่ยเขาดูแววตาและเขามีความสนใจในสิ่งที่เรากำลังพูดไหม ถ้าเขาสนใจนะครับให้เราเน้นตรงนั้นเยอะๆ นะครับแต่ถ้าตรงไหนดูแล้วเนี่ยเขาไม่สนใจนะครับเขาแสดงท่าทางตา ดูลอยๆไม่ค่อยได้สนใจตรงที่เราพูดนะครับเราสามารถเบนความสนใจโดยการข้ามไปสิ่งที่เขาสนใจได้เลย นะครับทีนี้ถามว่าแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะเราจะสังเกตยังไงล่ะดูยังไงแววตาดูยังไงสนใจดูยังไงไม่สนใจเช่นเดียวกันครับก็จะเกิดจาก ทักษะของความชำนาญนะครับในการที่ท่านสั่งสมประสบการณ์ในการออกไป STP นั่นเองนะครับซึ่งผมเชื่อนะครับว่าเพียงไม่กี่เคสเนี่ยมันก็จะทำให้ท่านเนี่ยมีทักษะในการวิเคราะห์คนได้แล้ว ทีนี้นะครับถ้าผมจะแบ่ง step ในการ STP ออกมานะครับผมจะแบ่งให้คร่าวๆนะครับเป็น5 step นะครับ step ที่1นะครับคือในเรื่องของการขั้นตอนในการเล่าเรื่องของบริษัทนะครับ step ที่2นะครับคือ step ในการเล่าเรื่องของสินค้า step ที่3นะครับ step ในการเล่าเรื่องของผลการใช้ผลิตภัณฑ์ step ที่4นะครับก็คือ step ในการเล่าแผนธุรกิจ นะครับ step สุดท้ายก็คือ step ในการปิดสมัคร ดังนั้นนะครับถ้าผมแบ่งออกเป็น5 step นะครับ1 2 3 4 5นะครับไม่ได้หมายความว่าทุกท่านจะต้องเล่าเรื่อง STP นะครับสปอนเซอร์โดยการไล่ step ตั้งแต่1 2 3 4 5 เรียงไปไม่จำเป็นนะครับเราอาจจะเริ่มที่ 2 3 แล้วกลับมา 1 แล้วกลับมา 4 5 อะไรนี้ก็ได้นะครับเราจะเริ่มที่ตรงไหนก็ได้หรือบางส่วนเราจะข้ามไปเลยก็ได้1แล้วไป3แล้วไป5เลยก็ได้ หรือเราจะเล่าแค่สินค้าแล้วก็ปิดสมัครเลยก็ได้หรือเราจะเล่าแค่แผนแล้วปิดสมัครเลยก็ได้นะครับตรงนี้นะครับไม่ fix นะครับแล้วแต่นะครับว่าดูแล้วเนี่ยเขาต้องการสิ่งไหนแต่ถ้าเขาต้องการหมดแล้วก็เล่าหมดทุก step แค่นั้นเองนะครับเพราะมีบางเคสด้วยซ้ำนะครับว่าเขามาถึงปุ๊บเนี่ย ใจเนี่ยอยากที่จะสมัครอยู่แล้วนะครับเพราะพร้อมอยู่แล้วนะครับอยากที่จะสมัครแล้วเราก็ข้าม step 1 2 3 4 ไปเลย ไปเริ่มที่ step 5เลยครับปิดสมัครเลยเอาแพ็กเกจให้เลือกได้เลยนะครับดังนั้นตรงนี้นะครับให้ทุกท่านนะครับพึงระลึกเสมอนะครับว่าไม่ได้ fix นะครับอยู่ที่ตรงไหนก็ได้นะครับเริ่มจากตรงไหนก็ได้ นะครับขึ้นอยู่กับว่าเขาต้องการอะไรนั่นเอง โอเคครับทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาจำลองในการสปอนเซอร์จริง นะครับจำลองเหมือนกับเป็นเหตุการณ์จริงนะครับในการ STP เลย ครับเพื่อนๆเคยได้ยินชื่อของ เจอเนส Global ไหมครับ ครับบริษัท เจอเนส Global นะครับเปิดทำการที่สหรัฐอเมริกาครับแล้วทุกวันนี้นะครับบริษัท เจอเนส เนี่ยได้ขยายสาขาเปิดไปแล้วมากกว่า100ประเทศทั่วโลก นะครับซึ่งบริษัท เจอเนส นะครับเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพและความงามโดยตรงเลย นะครับซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าเทรนด์ทุกวันนี้เนี่ยเทรนด์ของธุรกิจเนี่ยมันเป็นเทรนด์ในยุคของในเรื่องของธุรกิจสุขภาพและความสวยความงามแล้วนะครับเพราะอะไรเพราะผู้คนนะครับต้องการที่จะมีสุขภาพที่ดีผู้คนต้องการที่จะมีหน้าตาที่ดี นะครับดังนั้นนะครับเทรนด์ในเรื่องของสุขภาพและเทรนด์ในเรื่องของความสวยความงามเนี่ยจะไม่มีวันหมดไปจากโลกนี้แน่นอนนะครับซึ่ง Paul Saint Pilzer นะครับได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับนักเศรษฐศาสตร์ชาวอเมริกันนะครับเขาได้บอกไว้เลยนะครับว่า ธุรกิจที่จะมาแรงทุกวันนี้นะครับหนึ่งคือต้องเป็นธุรกิจ Home Based Business หมายความว่าคุณอยู่ที่บ้านก็ทำธุรกิจได้ นะครับ2คือต้องเป็นธุรกิจที่สามารถดำเนินการผ่าน e-commerce ได้ด้วยนะครับก็เรียกว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ส่วนไหนของโลกนะครับเราอยู่ตรงไหนก็ตามแล้วก็สามารถทำธุรกิจได้ และ 3 ต้องเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน wellness นะครับก็คือธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านความสวยความงามและสุขภาพนั่นเองนะครับซึ่ง เจอเนส นะครับไม่ได้ตรงแค่ข้อใดข้อหนึ่งนะครับแต่ เจอเนส เนี่ย ตรงกับทั้ง3ข้อนี้เลยนะครับ ทีนี้ที่จะกล่าวถึงคำว่า stem cell นะครับผมเชื่อว่าหลายท่านนะครับคงจะเคยได้ยินคำว่า stem cell มาก่อนอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นจากวงการแพทย์นะครับหรือวงการความงามก็แล้วแต่นะครับซึ่งทุกวันนี้นะครับในวงการความงามเนี่ยสเต็มเซลล์เนี่ยมีบทบาทมากๆเลยนะครับเพราะเราจะเห็นได้เลยครับว่าบุคคลที่มีชื่อเสียงหลายท่านเลยครับ ทำการฉีดสเต็มเซลล์นะครับหลังจากฉีดมาแล้วปุ๊บก็ทำให้เขาดูเด็กลงนะครับดูสุขภาพแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับดูอ่อนกว่าวัยตลอดเวลา นะครับนั่นแหละครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทุกวันนี้นะครับสเต็มเซลล์นะครับมีบทบาทมากๆเลยในเรื่องของวงการ cosmetic นั่นเอง ทีนี้ถามว่าในการใช้สเต็มเซลล์นะครับทุกวันนี้เนี่ยสามารถใช้ได้อย่างถูกกฎหมายหรือยังนะครับก็ต้องบอกว่าใช้ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกประการนะครับเพราะว่าเมื่อปี 2009 นะครับประธานาธิบดีบารักโอบามานะครับได้ผ่าร่างกฎหมายการใช้สเต็มเซลล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งหมายความว่าบริษัทใดก็ตามนะครับที่ดำเนินการเกี่ยวกับทางด้านธุรกิจสเต็มเซลล์นะครับสามารถดำเนินการได้ละ นะครับซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปี 2009 นั่นเลยทำให้นะครับ วันที่ 9 เดือน 9 ปี 2009 นะครับบริษัท เจเนส ได้ถูกก่อตั้งขึ้นโดยบุคคล 2 ท่านนี้ก็คือคุณแรนดี้ เรย์และคุณเวนดี้ ลิวอิสนั่นเอง นะครับ เจเนส นะครับทำการเปิดเพียงแค่ไม่กี่ปีเท่านั้นเอง นะครับก็เรียกว่ากระโดดขึ้นมาติด top 100ของโลกนะครับ top 100ของการจัดอันดับของ DSA นะครับ Direct Sales Associate นั่นเองนะครับก็เข้ามาติด top 100จากบริษัททั่วโลกเลยนะครับเป็นหมื่นบริษัทเลยไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่เปิดมาทำการมาแล้วเป็น 10 ปีก็ตามนะครับ เจเนส เพิ่งเปิดแต่ว่าทุกวันนี้เบียดขึ้นมาอยู่ top 100แล้วนะครับและล่าสุดนะครับเพิ่งได้รางวัล Rising Star Award นะครับ อันดับ 3 เพื่อคือเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงบริษัทที่มีการเจริญเติบโตมากที่สุดนะครับเป็นอันดับ 3 ของโลกนั่นเอง มาดูในส่วนของ Product กันนะครับ Product ของ เจเนส เนี่ยต้องบอกว่าทุกตัวนะครับเป็นเทคโนโลยีที่คิดค้นโดยดร.นาธาน นิวแมนนะครับดร.นาธาน นิวแมนเนี่ยเป็นศัลยแพทย์ชื่อดังชาวอเมริกันนะครับอยู่ที่เบเวอรี่ฮิลล์ที่สหรัฐอเมริกานะครับซึ่งท่านนะครับเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งธนาคารสเต็มเซลล์โลกด้วยนะครับและดร.นาธานเนี่ยก็ทำการรักษานะครับด้วยสเต็มเซลล์นะครับทำศัลยกรรมนะครับฉีดเซลล์นะครับให้กับดาราฮอลลีวูดหรือบุคคลที่มีชื่อเสียงที่อเมริกา นะครับ ซึ่งเทคโนโลยีของดร.นาธานนะครับถูกต่อยอดมาจากรางวัลโนเบลทั้ง 3 สาขาเลยนะครับฉะนั้นนะครับคุณมั่นใจได้เลยว่า Product ของ เจเนส เนี่ยมีรางวัลโนเบลเป็นเครื่องการันตีคุณภาพนะครับ ทีนี้ในส่วนของ Product นะครับก็จะประกอบไปด้วยตัวเซรั่มนะครับหมวดสกินแคร์นะครับมีตัวเซรั่ม มีตัว Moisture Day Cream นะครับตัวทากลางวัน และก็ตัวทากลางคืนนะครับหรือ Night Cream นะครับและตัวล้างหน้า นะครับ และมาร์กหน้านะครับ Ultimate Lifting Mask นะครับในหมวดของ Skin Care เนี่ยมีอยู่ 5 ตัวนะครับแล้วก็ในหมวดของ Body Care นะครับก็มี Body Lotion และก็ตัวอาบน้ำนะครับ แล้วก็ในหมวดของ Supplement Food นะครับก็จะมีตัว A4 ตัว BPB Reserve ซึ่งเป็น Resveratrol นะครับ Finity นะครับเป็น Telomerase นะครับ Propectin เป็นล้างพิษนะครับสูตรล้างพิษแล้วก็ตัวกาแฟ นะครับก็ต้องบอกว่า Product ของ เจเนส นะครับก็จะครอบคลุมเลยนะครับในเรื่องของทั้งตัวเลยนะครับตั้งแต่เรื่องของความงามนะครับจนถึงสุขภาพ ซึ่ง Product แต่ละตัวนะครับเพื่อนๆจะสามารถศึกษาได้จาก CD Product ซึ่งอยู่ในชุด iBox นั่นเองนะครับแล้วสินค้านะครับดีไม่ดีนะครับก็ต้องมาวัดกันที่ผลการใช้นะครับมาดู Case Study กันเลย นะครับอย่างท่านแรกนะครับมีปัญหาในเรื่องของริ้วรอยตีนกานะครับ ผิวไม่เรียบนะครับเป็นหลุมสิวหลังจากใช้เพียงแค่2เดือนกว่าแค่นั้นเองนะครับก็ทำให้เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยดูเด็กลงชัดเจนเลยนะครับผิวหน้าดีขึ้นชัดเจน เดี๋ยวมาในเคสนี้นะครับ ปัญหาเรื่องรอยตีนกานะครับผิวไม่เรียบร่องแก้มนะครับ หลังจากใช้เพียงแค่ระยะเวลาไม่นานก็ดีขึ้นอย่างชัดเจนเหมือนเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะฮะเด็กลงชัดเจนเลยเพื่อนๆก็จะเห็นได้จากรูปเลย นะครับ รอยย่นที่หน้าผากนะครับใต้ตาร่องแก้มนะครับหลังจากใช้ไม่นานก็เปลี่ยนแปลงชัดเจน นะครับ อันนี้รอยตีนกา นะครับดีขึ้นชัดเจน อันนี้ชื่อคุณเปิ้ลนะครับดารานาถนะฮะก็มีปัญหาในเรื่องของ ผิวหน้าหน้าค่อนข้างกลมนะครับหลังจากใช้มาไม่นานนะครับก็ต้องบอกว่า หน้าเรียวเองโดยที่ไม่ต้องไปโบท็อกซ์ไม่ต้องไปร้อยไหมอะไรทั้งนั้นเลย นะครับและปัจจุบันก็ทำธุรกิจเจเนสนะครับรับรายได้ต่อเดือนเกือบๆ1ล้านบาทต่อเดือนเลยนะครับสำหรับท่านนี้ นะครับ อันนี้ผิวมันนะครับค่อนข้างเป็นคนผิวมันแล้วก็มีริ้วรอย นะครับจางๆนะครับหลังจากใช้ไม่นานก็ริ้วรอยก็หายแล้วก็ผิวหน้าความชุ่มชื้นอะไรก็กลับมาเป็นปกติ เคสสิวนะครับสิวอักเสบใช้แล้วก็สิวยุบ นะครับใช้แล้วสิวยุบ นะฮะ เคสฝ้า นะครับใช้แล้วฝ้าจางลงชัดเจนเลยนะครับใช้แล้วฝ้าลดลง นะครับดังนั้นนะครับไม่ว่าปัญหาหน้าจะเป็นแบบไหนก็ตามนะครับล้วนแต่เกิดจากการที่ว่าเซลล์เสื่อมสภาพทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้นพอได้ใช้ลูมิเนสไปแล้วเนี่ยก็ทำการฟื้นฟูเซลล์ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นปัญหาฝ้าจะเป็นปัญหาเรื่องสิวหรือจะมีริ้วรอยอะไรก็ตามนะครับก็จะช่วยได้เหมือนกันหมดเลย นะครับอย่างเคสนี้นะครับคุณหลิงศิริพรตั้งมิตรประชานะครับก็เป็นนักธุรกิจระดับพันล้านนะครับของประเทศไทยนะครับก็เรียกว่าจากหน้ากลมนะครับก็กลับลงมาหน้าเรียวเองโดยที่ไม่ต้องร้อยไหมนะครับไม่ต้องโบท็อกซ์เลยนะครับ แล้วก็คุณวงพกานะครับนักธุรกิจระดับร้อยล้านเหมือนกันนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจก่อสร้างนะฮะ ท่านก็เรียกว่าจากหน้ากลมๆนะครับ ก็ใช้แล้วก็หน้าเรียวชัดเจนเลยโดยที่2รูปนี้น้ำหนักตัวเท่ากัน นะครับเพียงแต่ว่าใช้แล้วหน้าเรียว นะครับใต้ตานะครับใต้ตาถุงใต้ตาลดลงอย่างชัดเจน นะครับ ท้องลายลองทาเทสโดยการทาครึ่งท้องนะครับก็ปรากฏว่าหายลายครึ่งท้องชัดเจนเลย นะครับ ดังนั้นนะครับผลิตภัณฑ์ของ เจอเนส นะครับอย่างที่บอกครับเซตเดียวนะครับได้ทุกปัญหาเลยครับ แก้ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิวริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำแผลเป็น นะครับอะไรก็ตามนะครับเกิดจากเซลล์เสื่อมสภาพทั้งนั้นนะครับถ้าเราแก้ที่ต้นเหตุนะครับผิวเราก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือผลการใช้ผลิตภัณฑ์นะครับผลิตผลของผลิตภัณฑ์ เจเนส นั่นเองนะครับทีนี้มาถึงในเรื่องของแผนกันบ้างนะครับในเรื่องของแผนรายได้เนี่ยแต่ก่อนที่ผมจะเข้าถึงแผนรายได้นะครับผมอยากที่จะเขียนโครงสร้างให้คุณได้เห็นก่อน ว่าในวันนี้นะครับโครงสร้างของธุรกิจ เจเนส นั้นเป็นยังไง นะครับ ซึ่งในแผนธุรกิจทั่วๆไปนะครับมักจะเป็นแผนแบบนี้นะครับก็หมายความว่านี่คือตัวเรา เมื่อเราไปขยายเครือข่ายนะครับ เราไปชวนใครมาเพิ่มก็ตามนะครับเราไปชวนเพื่อนชวนญาติพี่น้องเรามานะครับสายที่1 2 3 4 5 6 7ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับเรียกว่าเป็นการขยายเครือข่ายรอบตัวนั่นเอง นะครับทีนี้เนี่ยถ้าเราอยากที่จะมีรายได้มากเท่าไหร่ก็ตามนะครับเราต้องขยายจำนวนสายงานมากขึ้นเท่านั้นด้วย นะครับแต่ในธุรกิจ เจเนส แตกต่างกันตรงที่ว่าไม่ว่าเราอยากที่จะมีรายได้หลักพันหลักหมื่นหลักแสนจนถึงหลักล้านก็ทำเพียงแค่2สายงานเท่านั้นเอง เป็นยังไงนะครับอ่ะนี่คือตัวเรา เราไปแนะนำเพื่อนมานะครับใน A ใน B A อยู่ซ้าย B อยู่ขวานะครับ สมมุติว่าเราแนะนำคนได้อีกคนหนึ่งนะครับไม่ต้องไปเปิดสายงานที่3ครับเราวางต่อลงไปใต้ A เลย ใน C นะครับถ้าเป็นแบบนี้หมายความว่ายังไงครับหมายความว่าแผนที่เนี่ยเน้นในเรื่องของการช่วยเหลือกันนะครับเพราะว่าเราไปแนะนำ C เข้ามาเนี่ยเขาเข้ามานะครับถูกวางลงไปใต้ A เนี่ย A ถือว่ามี C เป็นทีมงานด้วยนะครับโดยที่ว่าแม้แต่ A ไม่ได้ชวนก็ตาม นะครับและทีนี้ถ้า A ต้องการจะไปขยายธุรกิจต่อนะครับ A ไปชวนเพื่อนมา ก็วางต่อลงไปใต้ C ลงไปได้เลยอย่างนี้แหละครับ ช่วยเหลือกันแบบนี้แหละฮะ เช่นเดียวกันครับในวันนี้นะครับคุณอาจจะเห็นว่าอยู่ๆก็มีใครไม่รู้มาอยู่ภายใต้สายงานพอไปดูปุ๊บปรากฏว่าเป็นผู้แนะนำเนี่ยครับวางลงมาให้ นะครับคนเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นทีมงานคุณด้วยเหมือนกันเพราะอะไรครับเพราะถ้าเกิดว่าเขาไปขยายธุรกิจนะครับขยายสายงานทุกคนทำได้2สายหมดเลยนะครับเขาขยายเท่าไหร่ก็ตามนะครับ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับใครก็ตามที่อยู่ภายใต้ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของเรา จะเป็นคนที่เราชวนเองก็ได้ หรือเราไม่ได้ชวนก็ได้ นะครับ ทุกบาททุกสตางค์ทุกคะแนนที่เกิดขึ้นนำมาคำนวณคอมมิชชั่นให้เราทั้งหมด 100% เต็ม นะครับนี่คือโครงสร้างคร่าวๆของธุรกิจ เจเนส ทีนี้นะครับลองมาดูในเรื่องของการเริ่มต้นกันบ้าง นะครับว่าแพ็กเกจในการสมัครแต่ละแบบนั้นมีอะไรบ้าง เริ่มต้นนะครับ มีให้เริ่มอยู่ด้วยกัน 5 แพ็กเกจ เริ่มที่ Member นะครับ ตรงนี้คือราคานะครับ Basic Supreme Jumbo และ Ambassador ดังนั้นนะครับ สูงสุดของธุรกิจ เจอเนส ก็คือแพ็กเกจ Ambassador นั่นเอง ทีนี้ความแตกต่างของแต่ละแพ็กเกจอยู่ที่อะไรนะครับ 1 คือจำนวนสินค้าที่จะได้รับ 2 ก็คือผลประโยชน์ที่จะได้รับจากแผนธุรกิจนะครับ ก็จะมากน้อยแตกต่างกันไปนะครับ ดังนั้นนะครับ มันเหมือนกับคอนเซปต์ที่คุณจะเปิดธุรกิจนั่นเอง ถ้าวันนี้คุณจะต้องเปิดธุรกิจนะครับ อยากที่จะเปิดร้านใหญ่หรือร้านเล็กนะครับ ถ้าเปิดร้านเล็กแน่นอนครับ รายได้ก็จะต้องน้อยกว่าแน่นอน ถ้าเปิดร้านใหญ่รายได้ก็จะเยอะกว่านั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ อย่างเช่นสิทธิประโยชน์นะในแต่ละข้อนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ การเข้าร่วมส่วนแบ่ง Founder ทุกวันนี้นะครับ เจเนส เปิดไปแล้วมากกว่า 100 ประเทศ ดังนั้นเนี่ยมียอดขายทั่วโลกเกิดขึ้นครับ ทีนี้ยอดขายทั่วโลกนะครับ เจเนส ก็จะทำการดึงมา 2% นะครับ มาแบ่งจ่ายให้คนที่เป็น Founder นะครับ และก็จ่ายให้เราทุกไตรมาสนั่นเอง ทุกๆ 3 เดือนนะครับ ดังนั้นถ้าใครเข้าร่วมเป็น Founder นะครับ อารมณ์เหมือนกับคุณเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทเลยนะครับ แล้วก็รับส่วนแบ่ง 2% ทุกๆ 3 เดือนทุกๆไตรมาสนั่นเอง แต่คนที่จะเข้าร่วมเป็น Founder ได้นะครับ ต้องสมัคร Ambassador เท่านั้นนะครับ แพ็กเกจอื่นเข้าร่วมไม่ได้นะครับ ทีนี้ข้ออื่นนะครับ อย่างเช่นประกันหรือเว็บไซต์อันนี้ก็ได้หมดนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของรายได้ 7 ข้อกันบ้างนะครับ ก็ความแตกต่างก็จะแตกต่างกันที่สิทธิประโยชน์นะครับ ที่ได้รับในเรื่องของแผนรายได้ แน่นอนครับ Ambassador ก็คือได้รับครบทุกข้อเลยนะครับ ทีนี้แต่ละข้อเป็นยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ข้อที่1ครับรายได้จากการขายปลีก ดังนั้นครับเมื่อคุณเป็นสมาชิก คุณจะสามารถซื้อสินค้าได้ในราคาสมาชิก และนำไปขายได้ในราคาขายปลีกนั่นเอง ซึ่งจะมีกำไรอยู่ประมาณ 20-40% นะครับ แต่กฎเพียงแค่ข้อเดียวเลย คือคุณห้ามขายตัดราคาสมาชิกเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ในรายได้ข้อที่2 เรียกว่า Fast Start Bonus ข้อนี้เหมือนเป็นค่าแนะนำครับ ดังนั้นนะครับ เมื่อคุณไปแนะนำใครก็ตามนะครับ เข้ามาในธุรกิจนะครับ เขาจะสมัครแพ็กเกจไหนก็ได้นะครับ ตั้งแต่ Member จนถึง Ambassador เลยนะครับ เราก็จะมีค่าแนะนำตามแพ็กเกจนั้นๆนะครับ ที่เราจะได้รับนะครับ เช่นเราแนะนำได้1 Ambassador นะครับ เราก็ได้ค่าแนะนำ 8,750 นะครับ คิดอย่างง่ายๆเลย และได้ข้อ 3 เรียกว่า Cycle Bonus นะครับ และได้ข้อนี้เนี่ยเกิดจากการที่สายงานของเรานะครับ ซ้ายขวานะครับ ขยายใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็มีคะแนนเกิดขึ้น แล้วก็นำคะแนนมาคิดให้เราตลอดนะครับ คิดให้เราตลอดเวลาเลยนะครับ โดยจ่ายให้ไซเคิลละ 1,225 นะครับ แล้วก็สูงสุดไม่เกิน 3 ล้าน9นะครับ ทีนี้ได้เข้าใจมากขึ้น ผมจะเขียนให้ดูว่าคะแนนจะมาจากไหนได้บ้าง เช่นนะครับ เกิดคนนี้นะครับ ไปแนะนำสมาชิกมาเพิ่ม ก็มีคะแนนเกิดขึ้นนะครับ แนะนำสมาชิกเพิ่มก็มีคะแนนเกิดขึ้น แนะนำสมาชิกเพิ่มมีคนสมัครใหม่เพิ่ม ก็มีคะแนนเกิดขึ้น หรือแม้แต่เครือข่ายของเรานะครับ ที่มีอยู่แล้วนะครับ เขาใช้เซรั่มหมด แล้วเขาไปซื้อเซรั่มใช้นะครับ ก็มีคะแนนเกิดขึ้น เขาไปซื้อล้างหน้ามาใช้นะครับ ก็มีคะแนนเกิดขึ้น ดังนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสมัครที่เกิดขึ้น หรือมีใครก็ตามนะครับ ภายใต้องค์กรเรานะครับ ซื้อสินค้านะครับ ก็จะมีคะแนนเกิดขึ้นหมด ก็จะนำคะแนนมาคำนวณคอมมิชชั่นให้คุณหมดเลยนะครับ นี่คือข้อ Cycle Bonus ทีนี้ข้อที่ 4 เรียกว่า Matching Bonus นะครับ ข้อนี้เนี่ยมีการนับ Generation นะครับ เช่น เมื่อเราไปชวนใครเข้ามานะครับ ถ้าเราชวนด้วยตัวเราเองนะครับ ก็จะถือว่าเป็น Generation ที่ 1 นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคนที่เราชวนมานะครับ เขาไปแนะนำต่อ ก็ถือว่าเป็น Generation ที่ 2 โดยที่ Matching ที่นี่เนี่ยคิดให้ 7 ชั้นนะครับ โดยที่คิดให้ตั้งแต่ 20-30% นะครับ เลเวล 2 15% 10% แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูนะครับ ชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 3 4 5 6 และ 7 นะครับ โดยที่ Matching ที่นี่นะครับเราจ่ายให้ชั้นที่ 1 นะครับ 30% ชั้นที่ 2 15% ชั้นที่ 3 10% ชั้นที่ 4 5% 5% 5% 5% ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปแนะนำ A เข้ามานะครับ แล้วถ้าเกิดว่า A มีรายได้ 100,000 บาท นั่นหมายความว่าไงครับ หมายความว่าเราจะมีรายได้อยู่ที่ 30% ของ 100,000 นะครับ เป็นค่าลิขสิทธิ์ก็คือ 30,000 นั่นเองนะครับ แล้วถ้าเกิดว่า A ไปแนะนำ B มานะครับ B มีรายได้ 100,000 เหมือนกันนะครับ นั่นหมายความว่าเราจะได้ค่าลิขสิทธิ์จากชั้นที่ 2 15% ก็คืออีก 15,000 บาท แล้วถ้าเกิดว่า B เข้าไปแนะนำ C ต่อครับ เป็นชั้นที่ 3 ของเรา แล้ว C มีรายได้อีก 100,000 บาท เราก็ได้ค่าลิขสิทธิ์ในชั้นที่ 3 นะครับ อีก 10% ก็คืออีก 10,000 บาท แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับ มันจะได้เยอะกว่านี้มากๆ เพราะอย่างนี้ครับ เพราะว่าเครือข่ายโดยธรรมชาติเนี่ย มันจะโตด้วยรูปแบบนี้ครับ เป็นลักษณะแบบนี้ นี่คือชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 ชั้นที่ 4 ชั้นที่ 5 ชั้นที่ 6 และชั้นที่ 7 นะครับ อันนี้ผมคำนวณให้โดยทางคณิตศาสตร์นะครับ อย่างเช่น คุณมีคนรู้จักนะครับ ผมเชื่อว่าทั้งชีวิตนี้ยังไงคุณก็มีคนรู้จักเกิน 5 คนแน่นอนนะครับ สมมุติว่าคุณไปชวนหมดแล้วคนรู้จักนะครับ มีคนเข้ามาร่วมกับคุณด้วยแค่ 5 คนนะครับ มี 5 คน แล้ว 5 คนนะครับ เขาก็มีคนรู้จักของเขานะครับ คนละ 5 คน ดังนั้นครับ เขาไปแนะนำต่อนะครับ หมายความว่าในชั้นที่ 2 เรานั้นจะมีคนถึง 25 คนละ และถ้าทุกคนนะครับ มีคนรู้จักเพียงแค่คนละ 5 คนแค่นั้นเองนะครับ 25 คนไปแนะนำคนละ 5 ชั้นที่ 3 จะกลายเป็น 125 คนแล้วครับ 125 คนไปแนะนำคนละ 5 กลายเป็น 625 คนแล้วครับ เป็น 3,000 กว่าคน เป็น 15,000 คน เป็น 70,000 กว่าคน เนี่ยครับเครือข่ายมันจะขยายโดยการทวีคูณแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ใน 5 คนนี้นะครับที่เป็น generation ที่ 1 ของเรานะครับ5คนนี้มีได้เท่าไหร่นะครับเราก็ได้ด้วยที่ 30% นะครับแล้ว25 คนนี้นะครับมีได้เท่าไหร่นะครับในชั้นที่ 2 เราได้ด้วยที่ 15% จากทุกๆหัวเลยนะครับ125 คนได้เท่าไหร่นะครับก็คนละ 10% ต่อหัวนะครับอย่างนี้นะครับ matching ก็จะเยอะมากๆเลยนะครับดังนั้นนะครับธุรกิจนี้นะครับในระยะยาวนะครับรายได้ข้อนี้จะเป็นรายได้ที่มหาศาลมากๆนะครับ ดังนั้นนี่คือ matching bonus นะครับ ในนี้มาถึงข้อ 5 นะครับก็คือข้อ one time bonus นะครับ one time bonus ได้เปรียบเสมือนกับรายได้ค่าขึ้นตำแหน่งเลยครับดังนั้นนะครับเมื่อเราเป็นตำแหน่งใดๆก็ตามนะครับตั้งแต่ Pearl ขึ้นไปนะครับจนถึง Diamond เลยนะฮะและเรามีคะแนน ซ้ายและขวานะครับโดยดำรงคุณสมบัติ 2 เดือนติดกันนะครับเราจะได้รับเช็คเงินสดตั้งแต่ 70,000 170,000 350,000 ไล่ไปเรื่อยเลยนะครับเปรียบเสมือนรายได้ค่าขึ้นตำแหน่ง นะครับ ทีนี้ข้อ 6 ครับ Pool Bonus สำหรับ Diamond นั่นเองนะครับก็เช่นเดียวกันทั่วโลกตอนนี้เปิดไปแล้ว100 กว่าประเทศนะครับยอดขายทั่วโลกอีก 3% นะครับก็จะมาแบ่งให้กับคนที่เป็นตำแหน่ง Diamond Up นะครับดังนั้นนะครับเมื่อไรก็ตามนะครับถ้าเราขึ้นเป็นตำแหน่ง Diamond นะครับส่วนแบ่งตรงนี้เรียกว่ามหาศาลเลยทีเดียว นะครับสุดท้ายข้อสุดท้ายนะครับก็เจเนสไม่ได้ให้เพียงแค่ในเรื่องของเงินอย่างเดียวก็ให้คุณในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ทริปท่องเที่ยวที่เจเนสจัดให้นะครับก็จะมี2ครั้งต่อปีนะครับเป็นการเที่ยวต่างประเทศทั้งหมดเลย นะครับทีนี้เนี่ย แผนรายได้ทั้งหมดนะครับ7ข้อมีแค่นี้เองนะครับง่ายๆ แล้วก็ลองดูครับว่าในแต่ละตำแหน่งนั้นมีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่กันบ้างนะครับ อย่างเช่นเมื่อคุณเป็น Jade นะครับถ้าคุณเป็น Jade คุณก็จะมีรายได้เฉลี่ยที่ประมาณ 20,000 ถึง 40,000 บาทต่อเดือน ถ้าคุณเป็น Pearl นะครับตำแหน่งที่2ก็มีรายได้เฉลี่ยที่ประมาณ 40,000 ถึง 80,000 บาทต่อเดือน เป็นตำแหน่งที่3นะครับก็มีรายได้เฉลี่ยตั้งแต่ 50,000 จนถึง 150,000 แล้วนะครับตำแหน่งที่3คือตำแหน่ง Sapphire นั่นเอง นะครับดังนั้นนะครับถ้าอยากมีรายได้6หลักนะครับในธุรกิจ เจเนส นะครับเป็นแค่ตำแหน่งที่3แค่นั้นเองครับ ก็จะมีรายได้6หลักแล้ว นะครับ ก็เป็นข้อดีมากๆเลยครับเพราะว่าในวันนี้นะครับเมื่อคุณเข้ามาในธุรกิจ เจเนส นะครับยังไงก็ประสบความสำเร็จแน่นอนขอเพียงทำตามที่ระบบ The Icon System นะครับวางไว้ให้แค่นั้นเอง นะครับเพื่อคือให้เราใช้ระบบ นะครับแล้วก็สำเร็จ 100% นะครับถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะครับระบบ The Icon System เหมือนเครื่องมือฮะ สมมุติว่าวันนี้นะครับเราต้องการที่จะขุดหลุมกว้าง1เมตรแล้วก็ลึก1เมตรนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ใช้ระบบนะครับเราไม่ใช้เครื่องมือเราไปทำเองนะครับ มันก็ไม่ต่างอะไรจากการที่เราเอาส้อมมาพยายามขุดดินให้มันได้หลุมตามที่เราต้องการ แต่ในวันนี้นะครับถ้าคุณใช้ระบบ The Icon System นะครับไม่เหมือนกับคุณขับรถแบ็คโฮมาแล้วก็ตักดินเลยครับ ผมเชื่อว่าเพียงแค่ไม่นานนะครับก็ได้หลุมตามที่คุณต้องการละ นะครับ ดังนั้นนะครับ ในวันนี้เมื่อคุณเจอกับโอกาสของธุรกิจแล้วนะครับ ผมแนะนำให้คุณเริ่มเลยครับ อย่าเสียโอกาสครับ เพราะว่าแผนโครงสร้างแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะในการที่วางซ้อนช่วยเหลือกันลงไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นนะครับ เมื่อคุณเข้ามาในวันนี้นะครับ ยังไงมีคนคอยช่วยเหลือคุณแน่นอนนะครับ แล้ว ใครก็ตามนะครับที่เข้ามาหลังจากนี้นะครับ ก็จะถือว่าเป็นทีมงานของคุณด้วยนะครับ ไม่ว่าเขาจะขยายธุรกิจใหญ่โตแค่ไหนนะครับ มันถือว่าเป็นยอดธุรกิจของคุณด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าวันนี้นะครับคุณบอกว่าเดี๋ยวรอก่อน รอให้พร้อมก่อนจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วรอนะครับมาสมัครตรงนี้นะครับ นั่นหมายความว่าไงครับ ทั้งที่เรารู้จักแต่วันนี้นะครับ แต่เราเพิ่งมาสมัครวันนี้นะครับ หมายความว่าเราเสียโอกาส นะครับ กลายเป็นว่าคนเหล่านี้นะครับ ถือว่าเป็น เรียกว่าถือว่าเราเป็นทีมงานของเขาเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะขายไอเดียให้ฟังง่าย ๆนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าอีก 3-5 ปีข้างหน้านะครับ ให้คุณจินตนาการไปเลยนะครับ ว่าใน 3-5 ปีข้างหน้านะครับ เมื่อคุณเข้ามาร่วมในธุรกิจเจอเนสแล้วเนี่ยระยะเวลาผ่านไปนะครับ แผนลักษณะแบบนี้นะครับหมายความว่าทุกคนทำเป็นแค่ 2 สายงานนะครับ แล้วก็วางซ้อนกันไปเรื่อยๆซ้อนกันไปเรื่อยๆลึกลงไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเกิดพลังทวีคูณขึ้นครับ ซึ่งจะทำให้ ข้างหนึ่งของคุณนะครับ จะมีคนเป็นหมื่นๆคนเลย นะครับ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ว่าถ้าสมมุตินะครับ ข้างละ 5,000 คนนะครับ ทุกคนไปซื้อเซรั่มใช้กันคนละ 1 ขวดต่อเดือน นะครับ นั่นหมายความว่าคุณจะมีรายได้มากกว่า 1 ล้านบาทต่อเดือนแล้ว